คือ ในวิชากับประโยค9นะครับ อยู่ในวิชาประโยค9นะครับ ถ้า ตรงนี้นะครับ เวลาแปล ถ้าเป็นเวลาแต่งนะครับ ตรงนี้ก็จะสับขาหลอกนักศึกษาภาษาบาลี เช่นว่าชื่อว่าตั้งอยู่ในศีล แต่เอถะแปลว่าในวิสุทธิมรรคนี้ นะครับถ้าเกิดว่าเขาแปลอย่างนี้นะครับตรงถี่โตต้องเป็นปฏิทายะทันที นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่าตั้งในศีลในคำว่าสีเลปฏิทายะนี้ก็ข้อถี่โตก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ออกปัญหาประโยค9มาแล้วนะครับ